สวัสดีครับ และสินค้าที่ท่านเห็นอยู่นี้คือ น้ำมันสไลด์เวย์ หรือสไลด์เวย์เบอร์ 68 นะครับ หรือเราเรียกอย่างหนึ่งว่าน้ำมันหล่อลื่นแท่นรางเลื่อนครับ เหมาะสำหรับการใช้แท่นรางเลื่อนในเครื่องจักรต่างๆ ทุกประเภทเลยนะครับ เครื่องจักรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเจียระไน เครื่องเจาะขวานแนวนอน เครื่องไส เครื่องกัด เครื่องเจาะ เครื่องเจาะรู เหมาะสำหรับเครื่องจักรทุกประเภทที่มีแรงกดทับหรือกดทับของรางเลื่อนสูงๆนะครับ น้ำมันตัวนี้ช่วยคุณได้ครับ สุดยอดมากๆ หากท่านสนใจราคา สามารถติดต่อเราพูดคุยกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง หก เก้า หก ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง หก เก้า หก ห้า เก้า ใส่ใจในบริการมาตรฐานสู่สากลโลก